นิมิตตังสาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตา แปลความหมายว่าความกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายของคนดี สวัสดีครับเพื่อนๆ เที่ยวทั่วไทยกับมหาวิไลคนเดิมนะครับ วันนี้จะพามาไหว้พระวัดป่าสุทธาวาส เป็นวัดที่พระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ละสังขารที่วัดนี้นะครับ วัดนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลธาตุเชิงชุม อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร เป็นวัดราชสังกัดคณะสงฆ์ธรรมยุตนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาไหว้พระภายในกุฏิหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน หรือพระธรรมวิสุทธิมงคลนะครับ แต่ก่อนที่ท่านจะไปอยู่ที่วัดป่าบ้านตราดอุดรธานีท่านเคยอยู่ที่นี่มาก่อนนะครับ หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนท่านมรณภาพเมื่อวันที่ 30 มกราคม 2554 ที่วัดป่าบ้านตราด จังหวัดอุดรธานีสิริอายุได้ 97 ปีพรรษา 76 นะครับ นี่นะฮะด้านนี้จะเป็นด้านข้างของกุฏิหลวงตามหาบัว หรือพระธรรมวิสุทธิมงคล กุฏิเก่าของท่านนะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวถ่ายให้เพื่อนๆดูด้านข้าง จะมีรูปหล่ออยู่ภายในกุฏินะครับ นี่นะฮะเดี๋ยวมาดูด้านหน้า นี่นะฮะกุฏิหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนที่วัดป่าสุทธาวาสสกลนคร นี่นะฮะภาพอาจจะไม่ชัดสักเท่าไหร่นะครับส่วนด้านนี้จะเป็นเจดีย์หลวงปู่หลุยนะครับ อยู่ด้านข้างพระอุโบสถวัดป่าสุทธาวาสนะครับ ด้านนี้จะเป็นอาคารพิพิธภัณฑ์หลวงปู่มั่นภูริทัตโต และอัฐบริขารเครื่องใช้ต่างๆของท่านเก็บรักษาไว้ภายในพิพิธภัณฑ์นะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆเข้าไปไหว้รูปหล่อหลวงปู่มั่นภูริทัตโตด้านในนะครับ ธรรมปิติสุขังเสติ แปลความหมายว่าผู้มีปิติในธรรม ย่อมอยู่เป็นสุขนะครับ หลวงปู่มั่นภูริทัตโต ท่านมรณภาพเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน 2492 สิริอายุได้ 79 ปี พรรษา 56 ท่านมรณภาพที่วัดป่าสุทธาวาส อำเภอเมือง จังหวัดสกลนครนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆมากราบรูปหล่อหลวงปู่นะครับ ด้านข้างจะเป็นที่เก็บอัฐบริขารของหลวงปู่นะครับ นี่นะฮะ ทั้งบาตรทั้งจีวร ทั้งพระไตรครบนะครับ นี่นะฮะ เครื่องใช้ต่างๆของหลวงปู่ มีรองเท้าด้วยนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ